พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธสภาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาณวัดแคจังหวัดสุพรรณบุรี วัดแคตั้งอยู่บ้านค่ายเก่าหมู่ 1 ต.รั้วใหญ่ อ.เมืองจังหวัดสุพรรณบุรีสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2034 เป็นวัดที่มีชื่ออยู่ในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนกล่าวถึงวัดแคอยู่หลายตอนด้วยเป็นวัดที่ขุนแผนได้มาเรียนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนกับสมภารคงเพราะที่วัดแคมีต้นมะขามยักษ์ย้ายขนาดใหญ่คนอบอายุนับร้อยปีเชื่อกันว่าเป็นนอต้นเดียวกันที่สมภารคงได้ใช้สอนวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนให้สามเณรระแก้วหรือขุนแผนเมื่อครั้งมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแค โบราณวัตถุที่ทรงค่าเป็นอย่างยิ่งของวัดแคคือตู้หนังสือไม้สักที่ในหลวงรัชกาลที่สพระราชทานแก่พระภิกษุคงรอยพระพุทธบาทสี่รอยเนื้อสำริดศิลปะยุคต้นรัตนโกสินทร์พระพุทธรูปปางมารวิชัยจีวรลายดอกพิกุลสมัยต้นรัตนโกสินทร์ระฆังทองเหลืองหม้อต้มกรักเนื้ออสำริดรวมทั้งต้นพระพุทธรูปใต้ต้นอชปานิโครธต้นไม้ในพุทธประวัติซึ่งเป็นต้นเดิมจากอินเดียที่พระประหลัดสมัยพระจักรวัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพปลูกถวายไว้เมื่อปี 2508 ทุกวันนี้ต้นไม้แผ่กิ่งก้านใหญ่โต